เหรียญสุขใจเก้าเก้านะครับเนื้อเงินนะครับอันนี้เนื้อเงินครับ สุขใจเก้าเก้าเสมาสะดุ้งกลับ ได้มาเหรียญนึง ได้เนื้อเงินด้วย รายการพิเศษเนื้อเงินเลยครับ อันนี้สุดจี๊ดครับเนื้อเงิน ซุ้มแดงลงยาเขียวขอบ ฟ้าเนื้อเงิน ลงยาจีวรสวยไหม ได้โค้ดหนึ่งห้าหก เสมารุ่นแรกนะครับ เสมาสะดุ้งกลับรุ่นแรก เสมาสะดุ้งกลับรุ่นแรกครับ เนี่ยอยู่ในซีนเลย เสือคาบดาบข้างล่างด้วย สวยสวยสวย เนื้อเงินเลย ตอกโค้ดเสือด้วยเป็นไงข้างซ้าย บางเหรียญก็ตอกข้างขวาถ้าจำไม่ผิดซ้ายมั่งขวามั่ง ข้างซ้ายจะเป็นพวกเนื้อหลักๆสูงๆหน่อยถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าฝั่งขวาตรงเนี้ย จะเป็นพวกเนื้อทองแดงอะไรอย่างงี้เปล่าไม่รู้ ทองแดงทองทิพย์อะไรพวกประมาณเนี้ย ผมเห็นเขาตอกบางที่ก็ซ้ายบางที่ก็ขวา ถูกผิดไม่ว่ากันนะครับพี่ ไปดูเป็นความรู้ ลงยาก็ใช้ได้อยู่สวย เนื้อเงินด้วย คลิปนี้ก่อนแค่นี้ก่อนนะครับ